สวัสดีค่ะทุกคน เห็นลมไหม ลมนะคะ ลม หัวฟูเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้จันปารีสนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปทำงานค่ะ แล้วก็ เขาก็แจกยาโยโยเกิร์ตนะ <laughs> ได้โยเกิร์ตฟรีด้วยนะคะ <laughs> ลมแรง ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็เย็นๆอยู่นะ ก็มาทักทายทุกคนนะคะ ตอนทำงานนะ เดิน ก็ฝากดูคลิปให้จันปารีสด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ได้โยเกิร์ตไปกินฟรี <laughs> เขาก็จะมาแจกบ่อยค่ะ เพราะว่าเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น อ่า โยเกิร์ตที่ ที่ เอ่อ ภาษาไทย เอ่อ สินค้าตัวใหม่ เออ <laughs> เวลาพูดภาษาไทยมันก็ เอ่อ จะคิดก่อนนะ เพราะว่า เราก็นึกไม่ออกเนาะ อืม <laughs> โยเกิร์ตสินค้าตัวใหม่นะ ไม่ได้โฆษณานะทุกคน แต่ก็คือแบบว่าเราไม่ได้ออกชื่อไม่ได้ออกอะไรเนาะ มันก็ไม่ได้แปลกอะไรเนาะ <laughs> ส่งรอยยิ้มให้กับทุกคน หน้าหนาวกำลังจะมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะ <sighs> ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้านะคะทุกคนก็จะมืดๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นะคะ เจ็ดโมงเช้า เป็นยังไงบ้างเนาะทุกคน คอมเมนต์กันทักทายเข้ามาเยอะๆนะคะ จันปารีสก็จะได้อ่านนะ <laughs> วิวสวยนะคะ โน่นไฟไฟ อืม หน้าก็จะบานๆหน่อยเพราะว่าไม่มีขาตั้ง เอ้ย ไม่มีไอ้ เอ่อ ก็ไอ้ขาตั้งกล้องเนาะ ก็เอามือถือ ถือโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายมันก็ดูใกล้นะคะ มันก็เลยหน้าบานเลยนะ <laughs> หน้าบานเป็นกระด้งเลยอะไรสันได้ <laughs> เออ กลัวแต่เขาจะไม่รู้นะว่าเป็นคนมาจากไหนอะไรสันเด้ อุ้ยถึงที่ทำงานแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว จันปารีสก็จะขอทำงานก่อน งานคือเงินเงินคืองานไม่มีงานไม่มีเงินวาสันเด้เออ เพราะเราต้องเดินด้วยเงินเข้ามา <laughs> ชีวิตถ้าไม่มีเงินก็ลำบากแย่นะคะ เพราะว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะทุกคน อืมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุปูจุปูมัว